สวัสดีนะครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับผมจะพามาฟังความรู้สึกชาวเวียดนาม รวมไปถึงคอมเมนต์นานาชาติบางส่วนหลังทีมวอลเลย์บอลหญิงไทยชุด U19 ของเรานะครับทำผลงานได้ยอดเยี่ยมนะครับในรายการวอลเลย์บอลชิงแชมป์โลกครั้งนี้นะครับหลังเอาชนะบัลแกเรีย 3-1 เซตซึ่งก่อนหน้านี้ครับไทยเคยแพ้มา 3-0 เซตนะครับรวมไปถึงทีมชุดนี้ครับยังเอาชนะทีมชาติจีนมาได้ 3-0 เซตเช่นกันนะครับซึ่งทำเอานักวอลเลย์บอลสาวจีนเนี่ยถึงกับน้ำตาไหลออกมาเลยนะครับ อีกทั้งครับถึงแม้ว่าทีมวอลเลย์บอลสาวไทยชุดนี้จะแพ้ทีมญี่ปุ่นมาก็ตามนะครับแต่ก็สู้ได้อย่างสูสีเลยนะทำเอาแฟนๆเวียดนามมาคอมเมนต์กันอย่างมากมายนะครับเดี๋ยวเรามาฟังกันเลยครับว่าพวกเขามีความรู้สึกกันอย่างไรกันบ้างนะครับซึ่งก่อนที่ไปฟังความคิดเห็นนะครับสำหรับโปรแกรมวอลเลย์บอลในวันนี้นะครับจะผ่านเข้าชิงอันดับที่5นะครับโดยนัดสุดท้ายจะดวลกับโครเอเชียเวลา 20 นาฬิกาซึ่งเป็นเจ้าบ้านนะครับที่ชนะบราซิลมายังไงก็ช่วยเชียร์สาวไทยของเรานะครับได้รับชัยชนะเหนือโครเอเชียกันด้วยนะครับ เรามาเริ่มกันที่คอมเมนต์ชาวเวียดนามก่อนเลยครับซึ่งท่านแรกนะครับมาแสดงความคิดเห็นว่าเมื่อไหร่จะมีโอกาสแบบนี้สำหรับวอลเลย์บอลสาวเวียดนามของเรา ซึ่งชาวเวียดนามท่านต่อมานะครับก็มากล่าวเสริมว่า ว้าวการกลับมาอย่างงดงามของไทยส่วนในแมตช์กับจีนนั้นยอดเยี่ยมมาก ซึ่งท่านต่อมาครับมากล่าวต่อไปว่ายินดีกับวอลเลย์บอลสาวไทยพวกคุณเก่งมากๆต่อไปครับ ไทยเลยเหมือนญี่ปุ่นคล่องตัวไม่สูงแต่ทุกคนต้องเหลียวมองพวกเธอ ในขณะที่ท่านต่อมาครับมากล่าวเสริมว่าพวกเขามีการลงทุนที่ดีต้องชื่นชมจริงๆ ต่อไปครับวอลเลย์บอลหญิงไทย เติบโตอย่างมากเวียดนามไปดูพวกเขาที่ประเทศไทยกันเถอะ ซึ่งชาวเวียดนามท่านตอบมาครับมาตอบกลับว่าพวกเขาลงทุนไม่มากมายอะไรนักแต่พัฒนาอย่างมีประสิทธิภาพมากกว่า ในขณะที่ชาวเวียดนามท่านตอบมาครับมากล่าวเสริมว่าไทยชุดนี้พบญี่ปุ่นอยู่19ไทยแพ้2-3 เซตแต่สามารถสู้กับญี่ปุ่นได้ ไทยชุดนี้เก่งมากเป็นกำลังเสริมคุณภาพสูงสำหรับทีมชุดใหญ่ของพวกเขา ซึ่งท่านต่อมาครับมากล่าวว่างบประมาณของเวียดนามจะลงทุนกับวอลเลย์บอลมากเท่ากับประเทศอื่นๆเมื่อไหร่กันเศร้า ซึ่งชาวเวียดนามท่านต่อมานะครับมาตอบกลับใต้เม้นต์ของคนนี้นะครับว่า ไม่ต้องไปศึกษาที่ไหนไกลแต่เรียนรู้จากไทยเวียดนามยังมีหลายอย่างที่เหนือกว่าไทยทำไมไม่ส่งเสริมในวอลเลย์บอลหญิงเวียดนามบ้าง คอมเมนต์ต่อไปครับ ยินดีด้วยกับ U19 ของทีมชาติไทย ซึ่งท่านต่อมาครับ มาแสดงความคิดเห็นต่อไปว่า ต่างชาติลงทุนวอลเลย์บอลเยาวชนตั้งแต่ยังเด็กแต่เราไม่ลงทุนแต่ขอความสำเร็จดังนั้นแฟนวอลเลย์บอลอย่าด่าผู้เล่นให้เหนื่อยเลยนะ ต่อไปครับไทย U19 ที่เอาชนะจีน U19 เวียดนามกล้าพูดว่าจะมีลุ้นให้เวียดนามเอาชนะไทยไหมซึ่งท่านต่อมาครับมากล่าวว่าวอลเลย์บอลหญิงไทยเป็นทีมที่แกร่งไม่เพียงแค่ในเอเชียแต่รวมถึงระดับโลกด้วย ยุคทองของสาวไทยคือแชมป์เอเชียในปี 2009 และ 2013 ซึ่งท่านต่อมาครับมากล่าวต่อไปว่าถ้าเวียดนามไม่ลงทุนเยาวชนจะสู้ไทยได้อย่างไร ซึ่งท่านต่อมาครับมากล่าวว่าวอลเลย์บอลหญิงไทยพังงาดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ต่อไปครับด้วยสถานการณ์เช่นนี้ทำให้เวียดนามลำบากและยากยิ่งขึ้นไปอีกที่จะชนะไทย คอมเมนต์ต่อไปครับส่วนเวียดนามยังไม่เก่งพอที่จะตามประเทศไทยและญี่ปุ่น ซึ่งท่านต่อมาครับมากล่าวต่อไปว่าเจ้าหน้าที่ภาครัฐของเวียดนามคงได้เห็นสิ่งที่เกิดขึ้นกับประเทศไทยแล้วสินะหวังว่าอนาคตวอลเลย์บอลเวียดนามจะรู้แนวทางที่จะพัฒนาวอลเลย์บอลของเรามากขึ้น คอมเมนต์ต่อไปครับไทยกับญี่ปุ่น ให้ความรู้สึกเหมือนเวียดนามกับไทยไม่เคยไปถึงไทยแต่ฉันชื่นชมไทยนะ ซึ่งท่านต่อมาครับมากล่าวว่าประเทศไทยทรงพลังมาก ต่อไปครับไทยสามารถชนะบัลแกเรียที่สูงเหมือนเสาไฟฟ้านั้นได้สุดยอดจริงๆไทยแลนด์ คอมเมนต์ต่อไปครับไทยฝันจะไปโอลิมปิกมันต่างจากเราที่ฝันจะไปซีเกม ต่อไปครับถ้าไทยฝึกเด็กรุ่นหลังเก่งขนาดนี้เวียดนามจะตามทันได้อย่างไร ซึ่งท่านต่อมาครับมากล่าวว่าทำไมเวียดนามถึงไม่ให้เยาวชนเข้าร่วมการแข่งขัน U19 ชิงแชมป์โลก และชาวเวียดนามท่านต่อมาครับมากล่าวตอบว่าต้องเข้าร่วมการแข่งขันระดับเอเชียแล้วติดอันดับต้นๆก่อนเพื่อเล่นชิงแชมป์โลกแต่ก่อนอื่นเลยนะ คุณต้องสร้างทีมก่อน ต่อไปครับเด็กไทยทำเราท้อใจอีกแล้ว ครับนี่เป็นคอมเมนต์ของชาวเวียดนามนะครับที่มีความรู้สึกต่อผลงานของทัพนักกีฬาไทยนะครับใน 3 เกมที่ผ่านมานะครับที่เอาชนะจีนแล้วก็แพ้ญี่ปุ่นแบบสูสีแล้วก็เอาชนะบัลแกเรียในเมื่อคืนนี้นะครับ ได้ไปที่ฝั่งคอมเมนต์นานาชาตินะครับซึ่ง ชาวตุรกีท่านแรกครับมาแสดงความคิดเห็นว่าฉันเป็นชาวตุรกีทีมไทยเล่นดีมากยินดีกับประเทศไทยจากตุรกี ซึ่งท่านต่อมาครับก็มากล่าวเสริมว่าทีมไทยพัฒนาขึ้นอย่างรวดเร็วคิดว่าไทยติดท็อป 5 ของโลกในไม่ช้า ซึ่งท่านต่อมาครับมากล่าวว่าสุดยอดมากน่าภูมิใจแทนสาวไทยทุกคนคุณยอดเยี่ยมมากซึ่งชาวต่างชาติท่านต่อมาครับมากล่าวว่าดีใจทีมชาติไทยที่ครั้งนี้สมควรได้รับชัยชนะอีกครั้งและหวังว่าครั้งหน้าทีมเกาหลีของเราจะแข็งแกร่งขึ้นซึ่งท่านต่อมาครับเป็นชาวบัลแกเรียนะครับมาแสดงความคิดเห็นว่าจากหลายๆอย่างบางครั้งฉันก็คิดว่าทีมบัลแกเรียสามารถไปถึงแชมป์โลกได้แต่มันไม่ใช่ ต่อไปครับมหัศจรรย์ประเทศไทยรักคุณ อันดับที่ 5 ของโลก U19 บราโวคุณทำได้ ต่อไปครับ อดทนการพัฒนาที่ดีขึ้นและการทำงานเป็นทีมที่ยอดเยี่ยมขอแสดงความยินดีกับประเทศไทย ซึ่งชาวต่างชาติท่านต่อมาครับมากล่าวว่า ไทยเล่นดีมากเด็กๆเล่นดีทุกคนขอแสดงความยินดีกับทีมชาติไทยกองเชียร์จากญี่ปุ่น ซึ่งท่านต่อมาครับเป็นชาวตุรกีนะครับมาคอมเมนต์ว่าผมชื่นชมสไตล์การเล่นวอลเลย์บอลทีมชาติไทย และไปที่คอมเมนต์สุดท้ายของคลิปนี้นะครับโดยชาว ต่างชาติท่านนี้ครับมาแสดงความคิดเห็นว่าบัลแกเรียเสิร์ฟเสียเยอะ ครับเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับสำหรับผลงานทัพวอลเลย์บอลทีม U19 ของไทยในครั้งนี้นะครับซึ่งสำหรับวันนี้นะครับเวลา 20 นาฬิกาครับอย่าลืมนะครับเชียร์ทีมชาติไทยพบกับโครเอเชียนะครับซึ่งถ้าทีมชาติไทยเอาชนะได้นะครับก็จะได้อันดับที่ 5 ของโลกนะครับในรายการนี้อย่างไรก็ตามนะครับฝากกดติดตามกดไลค์ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่รับชมครับ